โอ้ยสบายดีพี่น้องออกมาหน้าพี่น้องเอ้ย สมาลมบ่อยบ่อย อืมเปิดแน่หุ้ยอีเหน่ามึงเอ้ยออกมามืดเพื่อนห้าง
กินยัง
ได้แล้ว เป็นพริกไทยกินบ่แซ่บ
มาหาเหล็กกะปุ้ย
นะพี่สิ กินเนี่ยอะไรอีซีนี่ยับรถนะพี่
น้องเขาว่า
แบบมันแบบไหนชีพ
อ่ะพี่น้องเปิดซาน้ำมนต์กินอีหลายมากินเพียงแม่พี่ลูก
มาเด้อกิน
โถมาเลยเออมาเลย
บุญเต็มพี่น้อง ใครก็ดีแล้วนี่ โอ้ยชีบังมาพี่ลูก แต่ชื่อกระถึกแน่เนาะพี่น้อง
มึงสิกินยาจูดยุงหรือบ่สิ มึงพร้อมมึงพร้อมมึงพร้อม
โอ้ยมันเบื่อ เบิ้ง
เอาอยู่ค่ะ
เป็นบ่แสบเลย
ฮะ มึงปรุงน้ำซุปบ่แซ่บบ่
มันบ่นัวบ่ยะมันจะเป็นอะไร
สิกินข้าวเปียกบ่หรือกูสิกินเสร็จ
กูสิมึงกับสุก
น้ำมนต์ ข้าวเปียกพวกมึงสิอิ่มอยู่ถ้ามึงพวกมึงสิอิ่มมึงสิกินไหม
สี กูยังดีเอาเด้อ
ทุกเที่ยว
เป็นหวานเป็นไก่ไม่ได้บ่แสบ
มันนะธรรมดากูจะได้กินอยู่ สีโทรศัพท์แม่สิตก
อืมน้ำแม่
มันหาโทรศัพท์เบิ่งในโทรศัพท์แม่เห็นอยู่นะ เห็นอยู่นะหาเด็กนะ
อืม เอ้ากินเจ้าของ
ฮะ พี่น้องก็เสียงดังซื่อๆเลยพี่น้องข้ามมาหายเขาบอกบ่ได้หาย
กินเอาพี่น้อง
ขี้ขาเขาซื่อๆขี้ขาเขา
กินเอาพี่น้อง หนูพูดไปยางวนเอ้าเอ้า ปิดก่อนเลยมันยางมึงก็เองนะ เอาจะมาสีนะก่อน เป็นบ่ายจ้ะ
ปู สีกล้องแม่ลูก ออกมาพี่ ออกมาพี่ เบิ้งมึงเสียกูแปลงร่างบ่ได้เลย ฮะ ฮะเห็นบอกกูบอกแบบว่าอย่างกูแปลงร่าง
แป้งเหรอเฮ้ย
เอฟ ยุด
กูอีกกับคาโลอะดิ
บอก
นางกินเลยได้พี่น้องปอกหมอก
ยังแบบ
ไม่ใช่ว่าหนัง
พูดไปกินห้องจ่าพูดเบิ้งแม่สิแบ่งให้เบิ้ง
แล้วมันกินยังไงมันอ่านยังไงมันเขากล่องนะมันนางเพราะว่าไปแหวะนะพี่น้องฮะเด่นนะมันก็พร้อมหนาพร้อมตาแต่ว่า
ฮะ มันสิเป็นมันสิอ้อยก๊อกมา กะเบิ้ง เป็นโรคเวสิ
โอ้ย
เดี๋ยวสิกินบ่ เขาสิแบ่งให้เบิ้งยังมาเบิ้งก่อน
มันใช่มาจากบ่ ฮะมันใช่มาจากบ่
เบิ้ง
อะไรล่ะ
เอา พ่อวะ กินให้เบิร์ดได้เด้อ กินบ่เบิร์ดถือขอนะ
อยู่ เขาสิตีกันล่ะพี่น้อง ชี้อย่าทืบเพราะซ้ำแม่สิโต๊ะอีนี่ก็พูดมันอย่างผ่านกล้องกูนะกูจ้ามันสะบอจากบ่า ฮะ
เอามันโดด
หืม ไม่ได้มึงหนากู ไม่ยอมก็เธอ ไม่ยังไม่ได้ตีเลยนะมันกินเนี่ยมอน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 มึงกินกันนี่
จะกินได้แม่เหรอ หืม
อยู่อีกเว้ย
เอาที่มันกูกินกันมามาเพื่อวนกู อืม
หมา ก็อีแม่ นาราทำข้าว
ปลาถั่วจะแม่แม่ใช่ฮะ
นาราทำข้าวเปียกกินเอง กล้องคุณอยู่เรื่อยเดี๋ยวมันเป็นถ่ายยังดอกซุ อืม
เอาเอา
จะถ่ายแต่สั้นล้างอีซีล้วนๆกูเลือใจ กูได้เห็นยังดอกเห็นแต่สั้นล้างอีซีอีกแล้ว อย่างล้วนๆอยู่
วันนี้จะมากินแซ่บ
มันยังบ่แซ่บอยู่บ่
มันมีถั่วงอกถั่วแงกมัน
โอ้ยจะหาขบเกลือไว้
เอามันแสบแล้วกบเกลือมันมามึง
สำนีมันก็โอเค
มึงเว้นบอกกินตอนนะ
ตอนนั้นกูก็ว่าสำนี่ครับกูแซ่บตอนนี้กูก็ว่าสำนั่น เพราะเพียงอย่างเดียวปรุงให้มันแซ่บ เนาะพี่น้องกินได้เบิดละเอียงกันแล้ว
กูจะบ้างครับ
ไม่ใช่ของเจ๊เอาอีกแหละ
ลูกน้อง
ห่วย กูสิซูนก่อนเด้อบาทนี่
ย้ำมาเถอะดิ ย้ำมาสะดุ ย้ำมา
สาวลีสาวลูก คือกระถืออยู่พี่น้องซึกสิ่งตอน บ่แม่
เวลาตอนตอน
กูมีตอนยังวุ่นวายไปซื่อๆลูกมันวุ่นวายซื่อๆนี่นี่
กองกอง มองเงินที่เกาะมันซุยค่ะ หัวมันจ้ะ
พี่น้องคลิปนี้คลิปนี้ไม่โคตรเลยพี่น้อง เอามานั่งคลิปพี่ เอาไว้ ไม่จะนั่งบอดได้เนาะแบบ บอดได้มา
แม่เฮ็ดได้ แม่ลูกไอ้
มันเกิดอะไร ว่าแล้วคลิปนี้มันต้องเป็นจากสี่
อยู่ดีๆเด้อ อยู่อิ่มแล้วเช้า แล้วกวนเยอะเว้ย
จิขากันเนาะพี่น้อง
อืม
จิขากันแหละพี่น้องเลย
คุณโทรศัพท์อยู่ตรงเรื่อง
ให้อิ่มแล้วลูก ดีเอ้ย
โอ้เขาเปลี่ยนลงหนึ่งนะ
อันอะไร
อืม
โอ้ย
มามึง คนละเหลืองคนละเหลืองเลย สิมากินไปเหลือก็กับเปียก กินที่หาว่าอยาก
ที่แต่กูแซน กันกระแทกกระทันมัน มึงซ้อมไม่ลูกเขากินพี่น้อง อันของเฮาอันนี้พี่น้อง กินเท่าที่มีมีเท่าที่กิน กูกำลังหาบ่อนตั้งอยู่เลยกูก็อยากกินคือกัน
มองกล้องแล้ว เอาจิ้มเขาลงมา
จิ้วขาวลงมาให้หน่อย
ตั้งโทรศัพท์
กูเบิ่งมึงกินก่อน
ตั้งโทรศัพท์
มักแหละไหมเดี๋ยว
อืม อืมเออบังกูกิน นี่คือเพื่อนเกาะ
หึ
ในบังกูกินนะกูเพื่อนเกาะ
ป้าโถ มึงก็จะว่าไปต้านพี่น้อง เอฟ ซี อยากตีปากและเคินกล้อง
ถวายบังคมเงินทอนพระเจ้าค่ะ เหลือสองพันนะ
เอาขึ้นมา
ตัวนั้น
แม่นเบิร์ดหันแล้วตัวนั้นกันดิ
ตัวนี้ เงินมือกันแหนะแต่ว่าอยู่น้ำกูกะ คือว่าแน่เนาะ
เอามา ก่อนที่ข้าจะจกตาเอง
จ้าจ้า
อ่า
ให้มันให้วะนี่
เออ
ใส่ตะปูนับบ่
เออ
เออเอาเอาไป
นี่ก็โยนมาบัดนี้ มาทางนี้
แต่ว่าเช็ดเหี้ยอีก
<laughs> บ้า โอ้ย
จักอะไรตัวนี้ เพราะว่าอยู่ห้าง อันนั้นห้างในของกูไปซื้อแต่มันเป็นกาเสืออีกแบบหนึ่ง
มึงไปซื้อใช่
มันนี่ไอ้ไอ้ใจแล้วว่าบ่ให้เอากาเสือบอกกูถามมา ได้เป็นเด้อมีบ่เข้าว่าบ่มีมีแต่กาเสือตัวนั้นกาเสือมันเป็นกาเสือหันหน้ามาแต่มันสิเข้มกว่านี้บัดนี้กูไปซื้อให้มันทะบุ
มึงก็เลยได้กาเสื้อมาอีก
ในกาเสือมันบ่มีจูดหากูได้แก้คัดไปก่อน
อืม
เกิดเหตุการณ์บ่คาดคิด บ่อิ่ม
<laughs>
โอ้
ฮะถั่วหนึ่งบ่อิ่มพันเอาแม่อิ่มบ่เนาะเอาแม่สิอิ่มบ่เนาะอยู่ ตาย
บ่อิ่มวะช่วงช่วงทงแล้วล่ะ
ก็ประจักษ์น้ำมึงดอกมน
ปกติกินยาอย่างหนึ่ง ทุ่งนึงก็จะซัก
หาที่ตั้งกองก่อนนะมึงสิมึงสิลวกกินอีกบ่ฮะ
ก็อนุญาต ใช่ไหม
มึงบ่ต้องอนุญาตดอกมน
เอาได้เลยจ้ะ
มัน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 พอขึ้นแล้ว
รู้ว่า อย่าเลย มันมีแห้งวะ
มึงกิน มึงกินขนาดนี้แล้วมันพอขึ้นแล้วมึงบ่ต้องขออนุญาตหยังทั้งนั้นแล้ว มึงกินเถอะ ไขมันกับบ่ว่าแต่มันขึ้นนะมึงเอ้ย ถ้ามันเอามันเพื่อมึงตาย
น่ากิน
ถ้วยหนึ่งมันบ่อิ่มพี่น้องมันน่ะขออนุญาตมันไปต่อเลย
วุ้นเส้นวุ้นเส้นสองห่อ
ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งพอเสี่ยวกินเด้อพี่น้อง พอเสี่ยวกินนี่มันสิสุดยอดมันก็เตะถ้วยไปแล้วลูก
ไอ้อะไรก็กล่อง เบิ้งบ่กล่องอะ เห็นบ่กล่องค่ะนั่งลงดีๆ คนหูเออ
พี่ล้ามานั่งกินพี่มาชี้ ชี้เอ้ยนั่งกินนี่ลูก มาพี่มามานั่งเขากล่องพี่มา
บอตอนที่จะปุ๋ยนะ
มาพี่แม่จิโจมา จึ๊บจ้าบเดี๋ยวนะว้าไพ่อะนะ ฮะอ้าว
สุดใจ
ผู้จบผู้งามสบายดีจ้าอันนั่งลงนั่งลงกินกับแม่อันนั่งลงนั่งลง อ่ะกินของเก่าได้ประมาณกินของแม่ เอาปะ เฉียนกูก็จะเท่ากำปั้นเลย ซุกบ่ซุกเด้ออะให้ซุปเปอร์โต๊ดอูดกันโหลดมาแรง
เออเอาแอบไปนะ
ได้นะ อะไรกูนี้กูจะตดนะ ประมาณกูนอนน้ำดอก
ไปบอกให้ต้นเหม็น
เขาได้กินเทอหนึ่งแล้วแม่และรอบซองเขาไหลนี้แหละ โฮมก็ม้อนพ่อมอีก
นี่ทำไม
อืม
ใหญ่ๆสิมาได้วัน มันสุกนี่เป็นยังที่ขนมันเลยจังไง บอกมันตกดี
ขอน้ำซุปอีกหน่อยเฮ้ย
ทาง ทางเดิมมันสิกัน
มันบอกอยากนัวไปได้ปรุงให้กูในมุน มึงปรุงแสบนะ
กูแนะนำไปใส่บางหน้าน้ำตาลน้ำปลา
เออปรุงให้กูเลย มึงปรุงแสบนะ
ที่ว่าเอาเถอะกินกูคือกูที่ว่ากูปูแสบ
กินกินกันมันเป็นแบบสี่กูกับไห่มึงปรุงกันแบบนั้นมันกระแสบนะ น้ำซุปบ่อย
อยู่เกาะ น้ำตาลใส่
ใส่แน่
ที่ไปกินน้ำตาล
มันคือสียกใหญ่ๆว่าจ้ะ
จะใส่บะไร
เออ
เออแล้วแต่มึง
เอาไป
ใช่
เอาเอาพวกนี้ใส่เอาพี่ใส่อีก
ไปกับไปกันมันมี
หาขี้ซี่ขาดไปหนึ่ง
นายขี้ซีขาย
เอาเลยจัดการทุกอย่าง
เอาลวกมาให้ในที่
เฮ้ยมึงอย่างแห้งเลยเฮ้ยเฮ้ยมึงอยากจะก่อยนะสร้างกูจบคลิป
บอกคนที่ก่อน
ที่ถ่ายจบคลิปแล้วที่ถ่ายพอเชียวแบบสดๆเลยพี่น้อง
พอดีกัน
เรากินกับซ้ำหนึ่งพอดีเขากินอิ่ม
ตาลงหอดใช่ไหม
เออพอดีลวกเผื่อเวียเนี่ย อืม
เดี๋ยวกินคู่กับเขาเด้อ
มุนเออเวียกินกับพอเชียว วันนี้เฮากับมอเชียวพอเชียวมุนกล่องมาอีกหน่อยหนึ่งมันไม่เห็นอีเขียว
เป็นไงจังเนี่ย
เออเออเออโอ้ตอนนี้ อีกนิ้วมือบางแล้วตอนนี้
โอ้
อีกหน่อยหนึ่ง
มาเลยพี่น้องเลย
จั่วเออไปใช่ไหมเห็นยัง ขออย่างเวีย
เห็นอยู่บ่
เออเห็นอยู่
กินข้าวเปียก
เห็นอยู่บ่ถ้วยนะ
บ่บ่เห็นอากระซังมัน
เรื่องกระยา
ไม่เห็นหนาคนนี่ก็พอแห้งอะนะเห็นตารางอีซีอะถ่ายถ่ายสั้นล่างอีซีจนจบคลิปเลย
เบิ้ง
แม่หยัง
มาเดี๋ยวลวกเอง
อืม ให้พอเสียลวกหายจะกินด้วยกัน
ลองไปดู
ขาจะน้อย เฮ้ยเดี๋ยว
ลองดูดิ
นั่งไม่ดี
ไม่ใช่ลูก
นั่งดีไปลงมาผีก่อนฮะเวีย
พี่นะคุณไปลงโทรศัพท์ผมยอมบ่
ผีมาเวียแล้วมาทับมาทับผีก่อน
ไม่อะ
อืม
ตาให้นะผีก่อน
หมดแล้วชิโตะนี่ไว้
เราจะกินน้ำลัง
พอดีหมอหมอโพด
โอ้ยน่ะ
พอดีก็หมอปวด
เฮ้ย เอาแฟนหน่อยจับหน่อย
ต้องเห็นมาก่อนต้องเห็นหวานๆมาคำดอง เมื่อน่ะใครจะกินหน้ามันเป็น หวานคักกันเลย
กูกลับมาผู้เบิด
หวานแซ่บได้นี่
ว่าอยากก็กินเด้อเพื่อมากินดีๆเด้อตอน
มาจะมากลับมาผู้เบิด จะบ่จง หามัน
ตักเอามา อะไรกินมาได้กระแซ่บมันผมเลยอย่างยาที่หอยกินไปกินมาเบิดโย
หมกเวียนะ
คำดองมันคือบ่คำเลย คนละรสชาติ
อย่าลืมเด้อเขาบอกเด้อ
ไปใช้
เอา เขาบอกนะ เอาโทรศัพท์เอาเร็วเร็ว แล้วเขาไปร้านของหน้าก็ได้
แกได้ยินมั้ยเขาบอก
อาบน้ำมันไหนมันมันอาบเลยบ่
ตูดน้ำก้นโหลด
ฮ่าฮ่าพ่อ
อาสว่างเกินความไปน่ะ
ใช่ความผิดพี่น้อง มันบ่จะอาบ
มึงด่าพร้อมกับขนมผม
มา
ขนมไม่ท่วมแต่บ่
อืม
อันเด็ ไปเอาขนมบ่ ไปไป
เดี๋ยวนี้ไปปุ่นตีนี่
เอาไปอาบน้ำปะ นะ เอาไปปะ คุยกันหลังมันนะ
โอ้ย
ตัวอ้วน
เสือขาดขวก
เตะดีหน่อยดีกว่า
เขาไปหาอัน เจ้านี่ ไม่ได้หลอกแต่ในทางนั้นนะ อันนี้นี่ นี่นี่
สองโล
สองโลสองกรัม
เกือบ เกือบสองโล
สี่ สี่สิบพันครับ
สองโลสองกรัม
ขายแหละ
สี่สิบพัน
แปดสิบ
แปดสิบ
แปดสิบเออ อืม มันร่มนั่นนี่สิซี่ย่อย
ว่าสั่นบ่
สอมิแต่สอ
ตามใจทางหน้าไปแถวใบอืมแทมหัวแล้วลงไปค่ะ
สอ มิแต่สอสม นี่
มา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 
ซ้ำที่ม่วน
สำ
มาพอ
กูจะไป
แค่นี้
เปิดให้
หาเนี่ย
ดีนี่
เนี่ยพอเปิดให้
สำแค่นี้ซีนี่สอหนึ่ง
อ่ะ
กูขอใจที่มาตลอด
ขึ้นมาในกก แล้วห่างเต้าเจ้าเด้
หืม
กูขอใจพี่มาตลอด
พันเดือนจำ
อ่า
กูคิดว่ากี่ซี่แอมมาดังไฟ
บวยเอาไปขายตัว
พวกกูก็ทำ แกมาแต่ใส่ว่ากี่ซี่ดังกี่ซี่ดังไฟ
มีไปเก็บว่าขี้ซี่โกนในตอนนี่มันคุลงได้ประมาณโลหนึ่งกูเห็นอยู่เหมือนหนึ่ง นี่นะพี่น้อง
ก็ผิดอะไรวะ